พูดวันนี้ครับ
ครับผม
เนาะลาซาด้า
อ่ะพอมาทำอะไรบ้าง
อ่าเริ่มแล้วครับ
ทำอะไรบ้างครับ
ครับวันนี้ก็มาเป็น guest นะครับของทาง Lazada นะครับพอดีทำธุรกิจร่วมกับทาง Lazada นะครับผมยาสีฟัน Posh Natural Mouth Foam ครับผมวันนี้ก็เลยมาร่วมงานทาง Lazada นะฮะเป็นโปรใหญ่ Mega Sale นะครับผม สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับ
เออเป็นไงบ้าง
ค่ะร่วมกับ Lazada แล้วเริ่มขาย
ครับผมช่วงนี้ขายของเยอะครับทำธุรกิจหลายอย่างช่วงนี้ก็มาร่วมกับทาง Lazada ด้วยครับผม
ยอดพุ่งดีไหม
ก็ยังไงฝากโปรโมชั่นด้วยนะครับผม
เออทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างเมื่อกี้บอกทำอะไร
อ๋อ ตอนนี้ทำเอ่อยาสีฟันครับ Posh Natural Mouth Foam นะครับ แล้วก็มีทำน้ำพริกอีก แล้วเดี๋ยวมีทำชาอีก ทำหลายอย่างช่วงนี้
ค่ะ
ฮะ ชาชง ชาชง
ทำไมคะหันหันมาแบบ
ชามะลิชามะลิ
เออทำไม
ว่าเรียน
มาแบบเออธุรกิจ
ธุรกิจเต็มตัว
เข็ม
อะไรอย่างนี้เหรอ
เหรอ
ก็ช่วงนี้อยากทำธุรกิจด้วยช่วงนี้ฮะ สนุกดีสนุก ใช่ ปกติเราเล่นแต่ละครไง ก็ลองอยากมาเป็นทั้งนักธุรกิจดูบ้างครับอืม
เออเออ
เลือกทำจากอะไรอะคะว่าธุรกิจไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ละอย่างมันดูโดดเด่น
แต่ละอย่างเลือกจากสิ่งที่เราชอบมากกว่าอย่างยาสีฟันเราชอบแบบอะไรที่มันพกพาสะดวกอะไรแบบนี้ครับ
แตกต่าง
อย่างน้ำพริกก็ชอบกิน อย่างชาเราก็ชอบกินอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้จะเริ่มเปิดตัวแล้วสินค้าครับ
เออเออเราเราดูแลยังไงคะหมายถึงว่าธุรกิจมันมาพร้อมกันสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
มันมีหลายอย่าง
ปวดหัวอยู่ช่วงนี้ก็เลยถ่ายละครเรื่องเดียวครับ
เออ
แล้วก็ต้องทำธุรกิจหลายอย่างใช่
อืมอืมอันนี้คือดึงที่บ้านมาช่วยไหมคะหรือว่าเป็นบริษัทแบบจริงจัง
ทำ เอ่อยาสีฟันที่ทำกับเพื่อน แต่ว่าน้ำพริกกับชาเนี่ยทำคนเดียว
อ่า
ให้แม่ช่วยทำอะไรอย่างนี้ใช่ครับอืม
เออ เออ จะเป็นเสียพอร์ตแล้ว
อันนี้ เสียพอเออเปิดเยอะๆคือยังไงเรา
ฮะ ทำธุรกิจบ้างครับ ถ่ายละครมาสิบปีแล้วเอออยากลองทำอย่างอื่นดูบ้างมันก็สนุกดี ขายเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละตัวลงทุนเยอะไหมคะทุ่มเงินเก็บ
ก็ถ้าเยอะน่าจะเป็นยาสีฟันเนี่ยเยอะใช่ครับ เพราะว่าไป ไปเพื่อนบ้านด้วย นะครับอืม
ที่ไหน
ไปที่ลาวครับผมไปพม่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็กำลังดีลอยู่ครับ
อ่า อ๋อแต่ยังไม่ได้ส่งไป
เริ่มนานหรือยังคะ
ครับ
เริ่มนานหรือยังคะกับยาสีฟัน
ยาสีฟันเริ่มประมาณน่าจะสามเดือนสี่เดือนแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็ทาง Lazada สนใจก็เลย วันนี้มาร่วมแคมเปญกับ Lazada ด้วยครับ
เออเออทำไมถึงคิดตีตลาดแบบว่าเออเอาไปแบบเพื่อนบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเรามี connection ทางนั้นด้วย แล้วก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกนะมันก็น่าใช้ แล้วมันเป็นแบบ มันพกพาสะดวกยาสีฟันเป็นมูสโฟมด้วย เป็นนวัตกรรมใหม่ก็ ในไทยยังไม่ค่อยมีทำเท่าไหร่ใช่แล้วก็ลองมาเปิดตลาดในไทยดู
เออ
แล้วก็เปิดตลาดที่ลาวที่พม่าด้วยครับ
เออ
อย่างที่เราบอกเราตั้งใจเบาเรื่องละครเพื่อมาเพิ่มด้านธุรกิจ
ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนทำเองด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้จ้างทีมที่จะโปรโมทอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำระบบตัวแทนด้วยนะครับ ก็เลยต้องสอนงานสอนงานพวกตัวแทนเองด้วยอะไรอย่างนี้
เออเออ
ใช่
เนี่ยก็จะได้เห็นพอร์ตในวงการบันเทิง
ฮะ
เออน้อยลงเลย
น้อยลงไหม
ก็ก็ก็มีก็มีแต่คงจะรับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหลายคนก็คิดว่าเราหายไปไหนแล้ว
อ่ะเรายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เออ
แต่ว่าไปยุ่งเรื่องยาสีฟันเพราะมันเพิ่งเปิดตัวได้สามสี่เดือน แล้วก็หลายอย่างฮะ
เอ
แล้วเราไม่ได้จ้างคนอื่น แล้วลงลงไปดูเองด้วย สอนงานตัวแทนเองทำระบบเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งๆหน่อย
พอมันหายหายไปคนก็เลยไปโฟกัสที่ว่าเอ้ยสัญญาเรายัง
ไอ้ยังอยู่ยังไม่หมด
เออ
แต่ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
เรือเยอะไหมพอสหรือระยะเวลามันเท่าไหร่พอจะระบุได้ไหมครับ
ก็เหลือนิดหน่อยครับ แต่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อนาคตจะต่อไหมหรือยังไง
ฮะ
เออ
ก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับผม เพราะว่าก็จริงๆแล้วก็ เราก็อยากโปรโมทหลายช่องทางเนอะแต่ก็ยังดูอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีถ่ายละครอยู่กับช่องเจ็ดนะครับวงเวียนหัวใจก็ยังถ่ายอยู่
แต่แต่ที่พูดแสดงว่ามีแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเอออาจจะไปได้หลายที่
อืม ยังยังไม่คิดอะไรเยอะช่วงนี้เออยัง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 แต่ก็คือเราก็โปรโมทช่องเจ็ดเขาก็ช่วยช่วยโปรโมทเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็พยายามโปรโมทหลายๆช่องทางใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เหลือนิดนึงนี่คือบอกได้ไหมคะเพราะว่ามันเหลือประมาณเท่าไหร่ยังไง
เออ
นั่นแน่อยากรู้อีก
อยากรู้สิถาม
หลักเดือนหรือปีหรืออะไร
หลักเดือนครับหลักเดือนครับ
หลักเดือน
แต่ก็ยังถ่ายยังถ่ายอยู่ ละครน่าจะออน ปลายปีนี้นะเออวงเวียนหัวใจครับ
จะมีเข้าไปคุยเมื่อไหร่อะคะ
จะมีเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อะไรไหม
ยังเลยครับ ยังไม่ได้เข้าไปคุยเลย เพราะตอนนี้กำลังคำนวณยุ่งหลายอย่างด้วยยุ่งเรื่องยาสีฟันด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่อืม
อย่างแต่มันก็มีข่าวลือออกมาบ้างว่าเราเตรียมแบบว่าโบยบินเป็นอิสระ
เออไม่ไม่
ยังถ่าย
หรือว่า
ต่อ
อยู่ยังถ่ายอยู่
ยังไง
<laughs> ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายวงเวียนหัวใจอยู่ครับ
จริงๆเรามองอนาคตแบบแผนการทำงานของตัวเองอย่างก็ยี่สิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเติบโตหรือว่าไปทางไหนยังไงไหมคะ
คือจริงๆแล้วอยากไปทางธุรกิจ
อืม
ณตอนนี้ธุรธุรกิจจะมาแบบ
เริ่มติดใจ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า เพราะพยายามทำมันผมว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่ได้ทำเนอะเพราะปกติเราก็อยู่แต่กองถ่าย <coughs> อยู่แต่ละครอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากลองแบบว่าเฮ้ยไปทางธุรกิจบ้างทำโดยที่ไม่ได้จ้างใครด้วยเราก็ดูเองลงไปดูงานเอง เดี๋ยวก็ต้องบินไปลาวบินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวรอรอก่อน
ก็สนุกกับการทำธุรกิจไป
สนุกสนุกครับสนุกเหนื่อยดีเหมือนกันครับผมเข้าใจแล้วว่ามันเหนื่อยยังไง
อย่างตอนนี้มีค่ายอื่นมาทาบทามเราแล้วหรือยังคะ
<laughs> ยังครับตอนนี้ยัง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 ไม่ได้ไปคุยกับใครเลยตอนนี้ก็ผมบอกแล้วหนักไปทางธุรกิจมากกว่า
เราอย่างเราได้เห็นข่าวไหมคะที่ว่าเราจะเตรียม
คุย
เห็นแล้วผมเห็นหลายคนเลยครับช่วงนี้เขาหลายคนนะ
เปลี่ยน
ไปหมดแล้วเออ
ไปหมดแล้ว
เออหายหมดแล้ว
ไปหมดแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนหาย
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนหาย
เอ้ยเข้าช่องไม่มีเพื่อนเลย
มีการคุยอะไรกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ไหมพอว่าเออเขา
<laughs> ครับ
มีบางคนที่ไม่ต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้คุยกัน
ไม่ค่อยได้คุยนะเพราะช่วงช่วงนี้แทบจะไม่ได้เจอเพื่อนในวงการเท่าไหร่ ก็เจอบ้างแบบงานใหญ่ๆไปงานแต่งไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไปฮะแต่ว่าถ้าเป็นวันปกติไป hang out กับเพื่อนอะไรไม่ได้ไปเลยก็อยู่แต่บริษัทอยู่แต่ออฟฟิศครับ
อย่างเราหายหน้าไปนานๆอย่างเงี้ยเราไม่กลัวหรอว่าพอกลับมาแฟนๆอาจจะแบบกระแสมันอาจจะ drop ลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกผมหนักไปทางธุรกิจมากกว่าช่วงนี้นะเพราะว่าอาชีพนี้มันก็อยู่ได้ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรทำเพิ่มแล้วก็คิดว่าลองไปลองทำดูแล้วคิดว่านะตอนนี้ธุรกิจเป็นสิ่งที่เราชอบ มากกว่านิดนึงแต่ก็ ทำละครไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เหมือนวางรากฐานไว้ว่าอาจจะแบบว่าเออหันหลังให้วงการในอนาคต
มันเออ เออ
ยังไม่ไม่ถึงอาหารหรอกครับก็อยู่นี่แหละ แต่ว่าก็อาจจะน้อยลงนิดนึงนิดนึงนิดนึง แต่ช่วงนี้มันคือมันมันมันเพิ่งเปิดตัวธุรกิจหลายอย่างมันก็เลยแบบงงๆ แล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้งกนะ แต่ไม่ได้จ้างใคร <laughs> มันก็เลยแบบใช่ทำช่อง YouTube เล่นอีกทำอะไรเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ พอดีช่วงนี้อยู่กับเพื่อนที่ที่จันทบุรีบ่อย ก็จะหาอะไรทำกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่ก็มีโดนเพื่อนโกงเงิน
อ๋อมันเล่นเกม <laughs> อันนั้นเล่นเกมขำๆ แต่ก็ไม่ขำแล้วสองหมื่นเนี่ย
เออ
อืม
ตอนนี้เขาติดต่อ
ฮะ
คือเป็นสิ่ง
มาบ้างหรือยัง
มาหายไปแล้วครับผมไม่เป็นไรไม่ไม่ซีเรียส
จริงๆมันเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทหรือเปล่าคะคนนั้น
คือเราก็ทิ้ง
ไม่ได้สนิทมาก จริงๆมันไอ้เรื่องเงินไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่เราฝากไว้ไง <laughs> แล้วมันหายไป <laughs> แค่นั้นเองแต่ว่าไม่ไม่ได้ซีเรียสครับ ก็ลงไปแบบขำๆมากกว่า
เข็ดเล่นอะไรอย่างงี้ไหมพอหรือเรายังแบบเล่นต่อไปฝากอะไรต่อไป
อืม อะไรนะฮะ
เออเกลียดกับการเล่นเกมหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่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 ช่วงนี้ว่าเปลี่ยนไม่เล่นเกมแล้วช่วงนี้มันเล่นอย่างอื่นแทน ช่วงนี้ไปแบบ extreme extreme
อ๋อในในชีวิตจริง
เออชีวิตจริงเลย
ในชีวิตจริง
มาชีวิตจริงดีกว่ารู้สึกเออชีวิตมายามแปลกๆไม่ใช่วงการบันเทิงนะหมายถึงในเกมในเกม
แบบ แบบนี้ไม่กล้าฝากเงินกับใครแล้วไหมคะ
เออ
ฮะกล้าครับกล้าครับกล้ากล้าอยู่กล้าอยู่ แต่คงไม่ฝากเงินในเกมครับผม
อัปเดตเรื่องหัวใจบ้างค่ะ
หัวใจหน่อยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ตอนนี้ก็ทำงานเยอะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ก็เจอคนเยอะ ช่วงนี้ชอบไปเที่ยวแบบ local local เดินตลาดอะไรชิลๆมากกว่าเหมือนเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ทำไง
อย่างรอบนี้จะโสดสักกี่เดือนดี
นั่น
เออ
รอบที่แล้วกี่เดือน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าไปตั้งเป้าหมายมัน
เออ
เดี๋ยวตกลงมาเจ็บเหมือนคราวที่แล้ว
ไม่มีแบบแวะเวียนหรือคุยคุยอะไรอย่างนี้เลยเหรอพอหรือแบบมันนิ่งสนิทไปเลยสถานะหัวใจ
อะไรฮะ
มีไหมมีคนคุยไหม
ของเราเออมีคนคุยเข้ามา
คือไม่อยากคุยกับใครด้วยช่วงเนี้ยครับ
เขา
อืม
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ
เข็ดเข็ด
ไม่อยาก
<laughs> ไม่อยากคุยกับใครเท่าไหร่ช่วงนี้ทำงานเยอะทำงานดีกว่า
เข็ด
เข็ด
เออ
จริงหรือเปล่าอย่าโผล่
เลยเหรอเข็ดความรัก
เสร็จจริงหรือเปล่า
เขตความรัก
อะไรนะ
เข็ดจริงหรือเปล่า
เสร็จจริงหรือเปล่า
เข็ดจริงดิเข็ดจริง ช่วงนี้ก็เลย ขอแบบว่า alone ดีกว่า
ไม่โผล่ไปคอมเมนต์ใครแล้วนะ
ไม่มีไม่มีครับผมเนี่ยคอมเมนต์ใครก็ไม่ได้ คราวนี้ไม่กล้าเล่น ไอ จี แล้วเนี่ย เออไม่กล้าคอมเมนต์ใครเลยคราวนี้
ไดเรกไงไดเรกไม่มี
ไม่เปิด
แต่เล็ก
คนเห็น
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มี
ไดเรก
direct อะไม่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 เออ
แล้วนะ กระดูกมาไม่มี
direct ไม่มีไม่มีไม่มี
เหมือนเราตั้งใจจะพักพักลาก่อนหรือเปล่า
เออ
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ไม่ได้พัก
ก็ไม่ได้พักหรอก
อืม
แต่ว่าเราก็ไปหนักเรื่องงานมากกว่า ก็ช่วงนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะครับ ไม่เบื่อ ใช่อืม
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
สดจริงอ่ะ
พอศรัณย์เฮิร์ต insert
จริงหรือเปล่า
insert จ้า
รอบที่แล้วเท่าไหร่สองเดือน
หน้าตาเป็นคนเจ้าชู้หรือไงเนี่ย
ใช่
อโลนเหรอใช้ชีวิตอโลนใช้ชีวิตอ โลนแล้วใช้ชีวิตอ
Alone alone alone
พอดอโลน
โลน
เออ
ใช้คำนี้นะ
อโลน
Porsche alone
อโลน
ไม่ใช่ Post Malone นะ
อโลนเหรอ ชายาเหรอ
ครับ
สักแป๊บมาอีกแล้ว
อุ้ย